สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 23 มีนาคม 2564 ค่ะ พามาดูกล้าผักค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้าผักที่เราได้เก็บไว้บนขอบหน้าต่างในบ้านนะคะ เนื่องจากว่าเราอยู่เมืองหนาวเนาะ ตอนนี้เนี่ยข้างนอก กล้าผักบางอย่างเนี่ยก็ต้องเก็บไว้ในบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกล้าผักอันแรกเลยนะคะ อันนี้ที่เห็นนี้ อันนี้เป็นกล้าพริกค่ะ เป็นพริกสกอชบอนเนตที่เราได้เก็บเมล็ดจากปีที่แล้วแล้วก็มาเพาะไว้นะคะ เราได้เพาะเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ก็เกือบ 4 เดือนแล้วเนาะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็เจริญเติบโตดีค่ะ เราก็เก็บเขาไว้บนขอบหน้าต่างเนี่ยก็จะได้รับแสงสว่างแล้วก็แสงอาทิตย์อย่างเต็มที่ ก็จะทำให้กล้าเจริญเติบโตดีไม่ยืดค่ะ จากกล้าพริกกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล้ามะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้ามะเขือเทศที่เราได้ย้ายมาใส่ในกระถาง หรือในใจกลางของกระดาษทิชชู่เมื่อ 5 วันที่แล้วค่ะ หลังจากที่เราเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ แต่เป็นที่มีแสงสว่างเนาะ ให้กล้าเขาฟื้นตัวนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาวางไว้บนขอบหน้าต่างเนี่ยเขาก็จะได้เจริญเติบโตดี เนื่องจากว่ามะเขือเทศของต้นเราเนี่ยมันยืดเนาะ เขาก็ต้องการแสงสว่างแล้วก็แสงอาทิตย์อย่างเต็มที่นะคะ บนขอบหน้าต่างนี่ก็ดีที่สุดเนาะ เราอยู่เมืองหนาวเนี่ยขอบหน้าต่างตอนนี้เนี่ยก็เต็มไปหมดค่ะ ด้วยกล้าผักกล้าดอกไม้อะนะคะ ปีนี้เนี่ยเราปลูกเยอะหน่อยมะเขือเทศอะนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศแบบทำซอส อันนี้ซานมาซาโน แล้วก็พันธุ์ใหญ่ยักษ์ก็มีนะคะ ถัดมา อันนี้เป็นกล้าพันธุ์มะเขือเทศมามันนะคะ กับใจแกนโตโม แล้วก็พันธุ์แบบพุ่มก็มีนะคะ ถัดมาอันนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศชื่อว่าโรเมโลนะคะ เป็นพลัมแล้วก็เป็นพันธุ์พุ่มค่ะ ชานี้ก็เป็นกล้ามะเขือเทศค่ะ เป็นมะเขือเทศที่มีขนาดกลางก็มีชื่อว่าฮันนีมูนค่ะ แล้วก็มีกล้าพริกอยู่2กระถางนะคะ อันนี้เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก เขามีชื่อว่าคาโรไลนารีเปอร์ แล้วก็อีกพันหนึ่งก็เผ็ดเหมือนกัน อันนี้มีชื่อว่าทรินิแดดสกอร์เปียน ตอนนี้มีใบแทะออกมาแล้วเนาะ อีก 2-3 วันก็จะแยกกล้าค่ะ แล้วก็มาดูอีกถาดหนึ่งนะคะ ถาดนี้เป็นกล้ามะเขือเทศเชอรี่ ปีนี้จะปลูก 2,000 ค่ะ ก็มีพันธุ์ซันเชอรี่พรีเมียม แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งมีชื่อว่า Sweet Millions เห็นเขาว่าดกดีนะคะ แล้วก็จะปลูกดู สำหรับขอบหน้าต่างมุมนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นกล้ามะเขือค่ะ ก็เจริญเติบโตดีนะคะ แล้วก็มีกระถางเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นเมล็ดดอกกุหลาบ ซึ่งเราลองเพาะดูนะคะ ก็มี2เมล็ดที่งอกออกมาค่ะ สำหรับขอบหน้าต่างที่อยู่ในห้องครัวนะคะ เราก็มีผักอยู่ 2-3 อย่างที่ได้เพาะไว้นะคะ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นบาซิลโหระพาฝรั่งนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ซื้อมานะคะ กระถางด้านซ้ายมือ แล้วก็ตัดมาปักชำ แล้วก็กระถางด้านขวามือเนี่ยได้มาจากการปักชำกิ่งนะคะ ตอนนี้ปลูกผักอื่นไม่ได้นะคะ บราซิลก็แก้ขัดได้นะคะ ใส่ในผัด หมูผัดเนื้อไก่ก็อร่อยดีค่ะ ถัดมาอันนี้ก็เป็นกล้าของ ตะไคร้นะคะ ที่เราซื้อมาจากห้างซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เอามาชำให้ออกราก หลังจากออกรากแล้วก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้ค่ะ ในกระถางเล็กๆ ตอนนี้ก็รอให้อากาศอุ่นเนาะ พออุ่นแล้วเราก็จะเอาไปปลูกในเรือนกระจกค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นฟักแม้วนะคะ หรือมะระหวาน หรือมีชื่ออีกอย่างหนึ่งชโยเต้นะคะ เราซื้อมาก่อนหน้านี้นะ แล้วก็เอามาเพาะนะคะ ปีนี้เนี่ยลองเพาะดู อันนี้ผลที่เราเพาะก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีใบแล้วก็มียอดออกมา นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งซื้อมาได้ 2-3 วันก่อนอีก2ผลนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าแก่พอที่จะออกยอดใหม่หรือเปล่า อันนี้ก็จะลองเพาะดูค่ะ ถัดมาอีก นิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็น มันเทศนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะเอาทั้งหัวแช่น้ำก็ได้นะคะ เหมือนที่เราทำนี้แล้วก็แช่ในขวดน้ำนะคะ หรือว่าจะตัดครึ่งก็ได้นะคะ อีก2กระถาง หรือว่าในขวดแก้วนี้เนาะ แล้วก็ในขวดพลาสติกนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็ตัดครึ่งนะคะ แล้วก็แช่น้ำ เขาก็มียอดออกมา แบบนี้นะคะ ก็จะลองเพาะดูแล้วก็ปลูกดูนะคะ ว่าจะได้ผลหรือเปล่าค่ะ เรามีกล้าผักแล้วก็กล้าดอกไม้บางอย่างนะคะ ที่เรามาวางไว้ใต้ไฟปลูกผัก อันนี้ก็เนื่องว่าเรามีพื้นที่ไม่พอนะคะ ขอบหน้าต่างก็มีจำกัด เราก็ใช้ไฟปลูกผักแบบนี้ค่ะ ช่วยด้วย เขาก็ทำหน้าที่คล้ายกับแสงอาทิตย์นะคะ ก็จะทำให้กล้าของเราเจริญเติบโตดี เดี๋ยวเราจะปิดไฟปลูกผักค่ะ แล้วก็เปิดไฟธรรมดานะคะ มาดูว่าเรามีกล้าอะไรบ้างค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นหลังจากที่เราเปิดไฟแล้วนะคะ เราก็เห็นได้ชัดขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงมุมด้านในก่อนก็ได้ค่ะ ก็มีอันนี้เป็นกล้ามะเขือนะคะ แล้วก็มีกล้าดอกพิทูเนีย อันนี้ก็ยังเล็กอยู่ กล้ามะเขือค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นกล้าดอกไม้ค่ะ ที่เราปลูกเพื่อใบเนาะ ต้นละสีผสม แล้วก็มีมะเขือเทศบางส่วนที่ไม่สามารถวางบนขอบหน้าต่างได้ อันนี้เป็นมะเขือเทศพุ่มค่ะ ทัมเบอริงทอม ถัดมามุมนี้ก็มีกล้าพริกบ้างนิดหน่อย กระถางเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ต้นฤาษีผสมค่ะ ที่เราหว่านไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะคะ แล้วก็มีกล้าดอกไม้ อันนี้เป็นดอกแอสเตอร์ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกล้าดอกแอสเตอร์ เป็นเมล็ดที่เราได้เก็บเองจากปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ลองนำมาบ่มแล้วก็เพาะดู อัตราการงอกดีมากเลยค่ะ ดูภาพโดยรวมนะคะ งอกเยอะเลย แล้วก็มาอีกกระถางหนึ่ง อันนี้เป็นก้าเล็กๆ อันนี้เป็นต้นผักชีฝรั่งนะคะ ใช้เวลานานมากเลยในการงอกแล้วก็เจริญเติบโตนะคะ ก็เป็นปีแรกแล้วก็ครั้งแรกที่เราลองเพาะดูแล้วก็ปลูกดู ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าพัฒนาการเข้าไปถึงไหนนะคะ โตช้ามากเลยค่ะ พามาดูในกรีนเฮาส์ค่ะ แล้วก็มีกล้าผัก กล้าดอกไม้ แล้วก็กล้าผลไม้ค่ะ อย่างที่เห็นนี้ถาดแรกนี้ อันนี้ก็เป็น radish นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเราได้ทดลองเพาะในถาดหลุมก่อน แล้วก็เอาลงไปปลูกในดินได้ผลดี ปีนี้เราก็ทำอีกนะคะ อันนี้เนี่ยเขาโตขึ้นเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็พร้อมที่จะเอาไปปลูกลงในดินแล้วค่ะ ก็คงประมาณสัก 2-3 วันเนาะ ก็จะปลูกลงในดินนะคะ แล้วก็ถัดมาอันนี้เป็นกล้าของผักบีทรูทนะคะ ผักบีทรูทเนี่ยเราจะปลูกลงในดินก็ได้ หมายความว่าเพาะเมล็ดลงในดินก็ได้ หรือว่าเราจะบ่มเมล็ดให้งอกก่อน แล้วก็มาเพาะในถาดหลุม รอให้เขาโตอีกนิดนึง แล้วก็เอาไปปลูกในดินแบบนี้ก็ได้ผลดีค่ะ ก็แข่งกับอากาศที่หนาวนะคะ เราก็จะได้เก็บเกี่ยวไว แล้วก็เราได้เพาะ หอมแขกด้วยค่ะ หอมแขกนี้ก็เพาะง่ายๆเนาะก็ซื้อหอมแขกมาหรือหอมแดงก็ได้เนาะ เราก็เอามาจิ้มในดินในถาดหลุมแบบที่เห็นนี้นะคะ เขาก็จะงอกออกมาแบบนี้ค่ะ เราจะปลูกแบบทานหัวก็ได้นะคะ จะปลูกแบบทานใบก็ได้ เขาก็ ง่ายมากเลยนะคะ หรือว่าถ้าต้องการเพาะเมล็ดก็ทำได้ง่ายๆเนาะ เราก็บ่มเมล็ดแล้วก็เพาะในถาดหลุมแบบนี้ก็ได้ รอให้เขาโตอีกหน่อยก็เอาไปปลูกลงในดินแบบนี้ก็ทำได้ง่ายๆเหมือนกันค่ะ ปีนี้เนี่ยเราได้เพาะ เมล็ดขึ้นช่ายด้วยค่ะ เขาโตค่อนข้างช้าหน่อยนะคะ อันนี้ก็เพาะเมล็ดได้หลายวันแล้วค่ะ แล้วก็ บ่มเมล็ดให้งอกก่อน เอามาเพาะในถาดหลุมแบบนี้ค่ะ ก็รอให้เขาเจริญเติบโตดี แล้วก็จะเอาไปปลูกในกระถางหรือลงดินค่ะ มาดูมุมนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นสตรอเบอรี่ที่เราได้ซื้อมานะคะ อันนี้ก็พร้อมปลูกค่ะ มีดอกออกมาแล้วด้วยนะคะ ถัดมาก็เป็นถั่วลันเตาค่ะ เราก็เพาะในถาดหลุม 3-4 เมล็ดนะคะ อันนี้ก็พร้อมปลูกค่ะ ผักที่ชอบอากาศเย็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้คือผักตั้งโอ เขาชอบอากาศเย็น อันนี้เป็นเมล็ดที่เราเก็บมาเองเนาะจาก ผักตั้งโอที่เราปลูกมานะคะ ก็เก็บเมล็ดได้หลายปี เขาก็งอกดีอยู่ค่ะ เขาชอบอากาศเย็นแล้วก็จะเจริญเติบโตได้ง่ายๆนะคะ อัตราการงอกก็เยอะเลยค่ะ เราได้เพาะเมล็ดผักสลัดด้วยนะคะ ก็ถึงเวลาแยกกล้าค่ะ ถัดมาก็เป็นกล้าดอกไม้ Ox Eye Daisy ยังไม่มีเวลาปลูกนะคะ เขาก็โตขึ้นตั้งเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะเอาไปปลูกอาทิตย์นี้แหละค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงชั้นล่างนะคะ ก็มี กล้าของ หัวหอม นี่หอมหัวใหญ่นะคะ ที่เราได้เพาะไปจากคลิปก่อนๆ ตอนนี้เขาก็เริ่มมีใบออกมา ก็พร้อมปลูกค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ ก็มีใบยาวเยอะเลยนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นกล้าของสวิชาร์ด เราก็เพาะในถาดหลุมมานะคะ ก็ดูแลให้เขาเจริญเติบโต โตอีกหน่อยก็เอาไปปลูกลงในกระถางหรือลงในดินได้ค่ะ ที่เห็นในกล่องพลาสติกนี้นะคะ อันนี้เป็นกล้าของมะกรูดที่เราได้เพาะจากเมล็ดค่ะ ขยับขึ้นมาอันนี้ก็เป็นตะไคร้นะคะ ที่เราปลูกเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้เดือนมีนาคมเนาะอากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะคะ เขาก็เริ่มเจริญเติบโต ก็จะเห็นมีใบสีเขียวๆเริ่มออกมาแล้วค่ะ ใกล้ๆนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นกรีนเฮาส์เล็กๆ พอดีต้องการชั้นวางของค่ะ ต้องการวางกล้าผักต่างๆ กล้าดอกไม้นะคะ ก็เลยซื้อกรีนเฮาส์มา แล้วก็มาไว้ในกรีนเฮาส์ใหญ่อีกทีหนึ่ง ก็เพื่อช่วยป้องกันอากาศหนาวนะคะ แล้วก็มีที่วางกล้าผักเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ อย่างในบ้านเนี่ยเราไม่มีพื้นที่เนาะเราก็ได้ย้ายกล้าพริกออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้าพริกที่เราได้แยกกล้าออกมา ใส่ในกระถางต่างหาก ก็เอามาเก็บไว้ในกรีนเฮาส์นี่ค่ะ นี่ก็เป็นกล้าพริกทั้งหมดเลยนะคะ ด้านข้างบน ด้านล่างก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้าพริก ถัดมานี่เป็นกล้าผักกาด อันนี้เป็นผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ แล้วก็มีกล้าดอกไม้ อันนี้เป็นดอกบิโกเนีย อันนี้เป็นพิทูเนียนะคะ บิโกเนียนี่อยู่ข้างใน เขาจะใช้เวลานานหน่อยในการเจริญเติบโตนะคะ อันนี้เป็นดอกบิโกเนียแบบรากฝอย แล้วก็ด้านในสุดที่เห็นนั้นเป็นดอกดาวเรืองฝรั่งเศส ก็ถึงเวลาแยกกล้าแล้วค่ะ ยังไม่มีเวลาเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราจะมาแยกกล้า แล้วก็ชั้นล่างสุด ก็จะเป็นดอกดาวเรืองฝรั่งเศสเหมือนกัน อันนี้เราเพาะในกรีนเฮาส์นะคะ ไม่ได้เพาะในบ้าน เขาก็งอกใช้ได้ค่ะ อัตราการงอกก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ถัดไปก็เป็นกล้าพริก แล้วก็เป็นกล้าบีทรูทค่ะ กล้าผักหรือกล้าดอกไม้ต่างๆ เขาก็มีหลายขนาดหลายไซส์นะคะ อย่างที่เป็นต้นเล็กๆเนี่ยเราก็ดูแลให้เขาเจริญเติบโตนะคะสำหรับที่โตแล้วอย่างที่เห็นนี้นะคะ อันนี้หอมแขกโตเยอะเลย อันนี้ก็พร้อมปลูกค่ะ แรดดิชก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ ถั่วลันเตาก็เหมือนกันค่ะ ผักเหล่านี้เนี่ยอีก 2-3 วันเราก็จะเอาไปปลูกลงในดินหรือในกระถางค่ะ ในคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะเตรียมดินเพื่อปลูกผักเหล่านี้นะคะ ก็พบกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณมากๆที่แวะมาชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ